สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobile Society ครับ วันนี้นะฮะผมมีนวัตกรรมเจ๋งๆนะฮะมาอวดให้เพื่อนๆกันครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ห้ามพลาดครับกับรายการ Mobile Society ครับในบรรยากาศแห่งความรักในช่วงวาเลนไทน์แบบนี้นะฮะมีนวัตกรรมเจ๋งๆใหม่ๆมาอวดกันนะฮะกับมือถือหน้าจอโค้ง งั้นเรานั่งเครื่องไปที่ Jaymart พารากอนกันเลยครับ
ก็คงรู้สึกไฮเทคดีมั้งคะ
ค่ะ ก็แปลกดีค่ะ
คิดว่าถ้ามีโทรศัพท์จอโค้งจะเป็นไงครับ ก็คงจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆสำหรับประเทศไทยนะครับ ก็เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับโทรศัพท์ก็เป็นแบบยาวๆบางรุ่นก็ยาวขึ้นเรื่อยๆถ้าโค้งนี่คงจะพับเก็บได้สะดวกดีครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วผมก็มาถึงที่ Jaymart Shop เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่อยู่ในมือผมนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อกี้กับมือถือหน้าจอโค้งนะฮะ เปิดตัวไปที่ประเทศเกาหลีครับ แล้วก็เพิ่งมาเปิดตัวบ้านเราสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับตัวนี้ LG G Flex มาดูรูปลักษณ์ของตัวเครื่องภายนอกกันก่อนเลยนะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยนอกจากการที่จอมันโค้งนะฮะก็คือทางด้านข้างครับไม่มีปุ่มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านบนหรือด้านล่างนะครับ เนี่ยแหละฮะคือสิ่งที่น่าสนใจครับปุ่ม power อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ ซึ่งเวลาเราจับมือถือเนี่ยฮะจะสะดวกมากๆเพราะว่า ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะฮะเหมาะกับตรงนิ้วชี้พอดีเลยครับพอกดขึ้นมานะฮะก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ครับ ส่วนด้านบนด้านล่างนะฮะก็เป็น volume key ครับสามารถกดขึ้นลงได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะเป็น ช่องเสียบที่ชาร์จนะครับ รวมถึงช่องเสียบหูฟังครับผม มาที่ด้านหลังนะฮะก็จะเห็นลำโพงครับ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่เลยนะฮะอืมเสียงน่าจะฟังได้ชัดครับ ซึ่งหน้าจอโค้งแบบนี้นะฮะมีขนาดถึง หก นิ้วครับผม แล้วก็ด้วยความที่มันโค้งนะฮะเหมาะกับการดูหนังเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่า LG เนี่ยดีไซน์ออกมานะฮะให้คล้ายกับเวลาเราดูหนังในโรงภาพยนตร์อย่างนั้นเลยครับ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมมา ลองดู ภาพและเสียงของเครื่องนี้กันดูก่อนฮะ เดี๋ยวลองเปิดคลิปดู นี่นะฮะ พอกดปุ่มเปิดนะครับ ก็จะเห็นเป็นหน้าจอปกตินะฮะ แล้วก็สไลด์เพื่อ unlock เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับ แล้วพอเข้ามานะฮะก็จะมี interface แบบ Android แบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละครับ เข้าไปที่แอปต่างๆนะฮะ จะเห็นปุ่มที่มีชื่อว่า Gallery ครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวิดีโอนะฮะว่า คมชัดขนาดไหน และเสียงจะดังหรือเปล่านะฮะ โอ้โห จอใหญ่มากจริงๆครับ เสียงก็ดังชัดมากเลยนะฮะ เหมาะกับการดูหนังจริงๆครับ เครื่องนี้ เห็นเครื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นครับ แบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ หน้าจอ lock screen แบบใหม่ Swing Lock Screen ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง Jelly Bean หน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดร้อย Quad Core ความเร็วสูงสุด สองจุดสองหก กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำตัวเครื่องมีมาให้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ ส่วน แรม นะฮะ สอง กิกครับ ฝาหลังนี่นะฮะ มีความน่าสนใจอยู่ครับ เขาเคลือบฟิล์มแบบพิเศษนะฮะ ที่จะช่วยสมานรอยขีดข่วนภายในไม่กี่นาทีครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ ถ้าเกิดรอยขีดข่วนขึ้นมาเนี่ย ตัวฟิล์มเนี่ยมันจะช่วยสมานทำให้เนียนอีกครั้งครับ โอ้โห ส่วนตัว body นะฮะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า ถึง แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับ แล้วแต่จุดนะครับ แล้วก็พูดถึงตัวกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้านะฮะ ความคมชัดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลครับ เจ๋งปะล่ะ หลังจากที่เราได้ทราบถึงความพิเศษนะฮะของมือถือเจ้าตัวนี้นะฮะ LG G Flex มาแล้วครับ เดี๋ยวเราตาม มิสเตอร์ Mobile กันไปเลยดีกว่านะครับ เรามาดูกันว่าคนจะรู้สึกยังไงนะฮะในการเห็นหน้าจอโค้งแบบนี้ครับ
เคยเห็นมือถือจอโค้งแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยมาก่อนเลยค่ะ เห็นครั้งแรกก็คิดได้ไงเนี่ย
ดูมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ เพราะมันน่าจะจับเข้ากับมือด้วยครับ
รู้สึกว่ามันมีความกว้างของภาพมากกว่าปกติ
จับถนัดมือ เบา แล้วก็หน้าจอชัด
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเหมือนกันครับสำหรับมือถือหน้าจอโค้งแบบนี้สุดยอดไปเลยครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
ก็ให้เพิ่มเป็นสองร้อยยูนิตไปเลย
เพิ่มสองร้อยพวง
เมืองไทยแปลกจะยากดีมีจนทุกคนมีมือถือใช้
ไม่ใช่ครับ
ไปลำลูกกาคลองสิบห้า
เมืองไทยแปลก แท็กซี่กลัวผู้โดยสาร
ไปไหน
ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่
ไม่ไม่ไปแล้วอะค่ะ
พอดีไม่ต้องไปไหนกัน
ฮัลโหล Jaymart เหรอคะ มาส่งที่บ้านเลยนะคะ
เมืองไทยแปลก ไม่ใช่นาฝนแต่ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เปียกเมืองไทยเมืองเกษตรขนาดร้านขายมือถือยังขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแปลกเมืองไทยวันข้างหน้าจะแปลกกันไปถึงไหน Jaymart ก็ไปรอให้บริการโทรศัพท์มือถืออยู่ที่นั่นแล้ว
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ วันนี้เป็นวันถ่ายทำวันสุดท้าย แล้วมันจะเป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้เจอกันหรือเปล่า
You down a supermarket aisle. Well, I hardly know your face, but there's something in your look that's made me lose my place. And now I've lost my cool, staring like a fool. I hope nobody sees. Oh yeah, you. You bring out the need in me.
เขาคงไม่เคยรู้ ฉันแอบชอบเขาตั้งแต่แรกพบ
Rain breaking on the road.
เขาคงไม่เคยรู้ ฉันแอบส่งรอยยิ้มให้เขาผ่านเลนส์กล้องมาโดยตลอด
I wish you wouldn't go, 'cause I'd like to find a way to stop and just say
เขาคงไม่เคยรู้
I wish that you could see.
ฉันอยากจะอยู่ใกล้ชิดเขามากขนาดไหน
You bring out the need in me.
แล้วสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ ฉันควรจะบอกเขาดีหรือเปล่านะ
The ocean. And the desert rain that comes when the ground is broken. Oh yeah, you. You bring out the need in me.
เธอ ชอบใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ ตอบฉันสิ
ลองดูสิ นี่ไง
Oh yeah, you.
วันนี้เป็นวันถ่ายทำวันสุดท้าย แต่วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของเราสองคน
Return to Innovation Oppo เอ็น วัน
คุณครับ คุณคือคนพิเศษของผม ผมก็เลย อยากจะให้อะไรพิเศษพิเศษกับคุณ
ตุ้ยอ่ะ
และก็ให้คุณด้วย คุณก็พิเศษเหมือนกันครับ คุณก็พิเศษ คุณก็พิเศษ เพราะทุกคนคือคนพิเศษเลยได้ราคาที่พิเศษ วันนี้ซื้อโนเกีย สองศูนย์แปด จาก True Move H ในราคาสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพียงซื้อเครื่องพร้อมเติมเงิน สองร้อย บาท และได้ค่าโทรฟรีสูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แพ็กซุปเปอร์คุ้ม คุ้มจริง confirm โนเกีย สองศูนย์แปด จาก True Move H
มองหาสาวอยู่เหรอครับ อืม เจอเป้าหมายยัง อืม ถ้ายากขนาดเนี้ย ผมมีตัวช่วยครับ Work Sure ถ้าใครนะฮะที่รู้สึกกำลังเหงาและอยากได้คู่ครับ ผมมีแอปพลิเคชันที่เป็นเหมือนกามเทพมาฝากกันชื่อว่า Available นั่นเองครับ มานี่ ชื่อ available นะฮะมาจากคำว่า available นั่นเองครับ ซึ่งก็แปลว่าฉันโสดนะฮะหรือว่าฉันว่างอยู่นั่นเองครับ ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะก็น่าจะทราบอยู่ครับ ถึงแอปหาคู่หาเพื่อนที่ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยครับในตลาดนะฮะแต่ว่าแอปเหล่านั้นเนี่ยเป็นแอปต่างประเทศทั้งนั้นเลยครับ มีแค่ available นะฮะเป็นแอปแรกของประเทศไทยเลยครับ จัดขึ้นโดยบริษัท Meet and Lunch นะฮะเป็นบริษัทหาคู่ชื่อดังครับ รู้ถึงที่มาที่ไปกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูถึงแอปพลิเคชันตัวนี้ดีกว่าครับว่าเขาทำงานอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ครับผมกำลังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Available นะครับผ่าน Play Store นั่นเองครับ ซึ่งก็พอเข้ามานะฮะก็ search คำว่า available ก็สามารถเจอเลยครับ ซึ่งไอคอนของตัวแอปนี้เนี่ยก็ดูน่ารักแล้วก็น่าสนใจมากครับ เป็นรูปหัวใจสีขาวนะฮะแล้วก็มีbackground เป็นสีม่วงเข้มนะครับ ซึ่งพอกดปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยอย่างแรกที่เขาจะถามเลยนะฮะก็คือคุณมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์หรือไม่ครับ ซึ่งถ้ามากกว่า สิบเจ็ด ปีนะฮะก็สามารถโหลดได้ตามสบายครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะฮะก็ต้องยอมรับนะฮะซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็รอจนอายุถึงนะฮะแล้วค่อยมาดาวน์โหลดใหม่ครับ หลังจากที่ใช้เวลาไม่เกิน สาม นาทีในการดาวน์โหลดแอป Available นะฮะก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยครับ เริ่มวันที่หน้าแรกนะฮะเราจะเห็นการแนะนำตัวของแอป Available ครับสักประมาณ สี่ถึงห้า หน้าครับ ให้เราทำความรู้จักกับเขาก่อนนะฮะ นี่นะครับพอถึงหน้าสุดท้ายเรียบร้อย ก็จะมีให้เข้าสู่ระบบครับหรือว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับ ซึ่งสามารถเข้าผ่าน Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ผมเลือกที่จะเข้าผ่านทาง Facebook นะครับเพราะว่ารวดเร็วทันใจครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะฮะกับการที่เขาสามารถให้เราล็อกอินผ่านทาง Facebook ได้ครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องจำหลายเขาหลาย password นะฮะจำแค่ของ Facebook เนี่ยแหละฮะก็สามารถเข้าของ Available ได้เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่กรอก password เรียบร้อยนะฮะก็เข้าสู่ระบบครับ พอเข้ามานะครับก็จะมีหน้าโปรไฟล์ให้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออีเมลครับนามสกุลนะฮะรวมถึงสถานะความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เพศที่เราต้องการมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงครับ ก็พอกรอกพวกนี้ให้หมดนะครับ หน้าต่อไปที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าของคำถามจิตวิทยาครับเพื่อวัดความเป็นตัวเรานะครับมีทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกันนะฮะยกตัวอย่างนะครับ เช่นคุณชอบจัดงานวันเกิดแบบไหนครับรวมถึงคุณเป็นคนที่ชอบเป็นคนฟังมากกว่าเป็นคนพูดหรือเปล่านะฮะคำถามเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมคำตอบนะครับเพื่อที่จะไป match กับคนที่เราต้องการจะค้นหานั่นเองครับพอเข้ามานะฮะจะเห็นรูปแบบการจัดวางหรือว่า interface นะฮะคล้ายๆกับของ Facebook เลยครับเราก็สามารถดูในส่วนของ Recent นะฮะที่จะเป็น News Feed ของเพื่อนๆเราครับที่โพสต์รูปนะฮะหรือว่าข้อความต่างๆครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับรวมถึงกดไลค์และถ้าชอบมากๆเนี่ยก็สามารถส่งหัวใจให้เขาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับด้านบนนะฮะจะมีแถบเมนูครับให้เราเข้าไปนะฮะจะมีฟีเจอร์แสดงอยู่ครับไม่ว่าจะเป็น Timeline Invite Friend นะฮะ Matches แล้วก็ Nearby ฟีเจอร์นี้เนี่ยช่วยให้เราหาเพื่อนที่อยู่ไม่ไกลจากเราครับกำหนดระยะนะฮะว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหนครับส่วนแถบเมนูด้านบนขวามือเนี่ยพอคลิกเข้าไปนะฮะก็จะเป็นเมนูสำหรับ add เพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นค้นหา Facebook หรือว่าผ่านทางอีเมลก็ได้ครับด้านล่างนะฮะจะเป็นเมนูสำหรับโพสต์รูปแล้วก็ข้อความอยู่ครับใครนะฮะที่สนใจแอป Available นะฮะก็สามารถหาโหลดได้แล้วครับที่ iOS แล้วก็ Android ครับ confirm เลยนะครับว่าใช้งานง่ายครับแล้วก็สนุกแน่นอนครับทางบริษัทผู้ผลิตนะฮะเขาก็ได้ออกแบบแอปนี้นะฮะโดยการสกรีนคนเรียบร้อยแล้วครับงั้นเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยขอ confirm เลยว่าไม่มีแน่นอนครับ มาต่อกันอีกสักหนึ่งแอปนะฮะเป็นแอปน้องใหม่เลยครับ ที่มีชื่อว่า BeeTalk นั่นเองครับ ก็เป็นไอคอนนะฮะเป็นรูปผึ้งแล้วก็มีbackground สีเหลืองนั่นเองครับแอปพลิเคชัน BeeTalk นะฮะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ แค่คุณกรอกข้อมูลส่วนตัวนะฮะแล้วก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยครับ เหมาะสำหรับคนที่เหงาๆนะฮะแล้วก็อยากได้เพื่อนเยอะๆนั่นเองครับ การหาเพื่อนใหม่ๆนะครับไม่ยากเลยครับ คุณสามารถแชร์ location ของคุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้หรือไกลนะครับคุณสามารถหาได้ครับ แต่ถ้าอยากจะคุยกับเพื่อนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็สามารถ add ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับอีเมล แล้วก็ Facebook ครับรวมถึงการเช็คก็สามารถหาเพื่อนได้เช่นเดียวกันครับ แถมเขายังมีสติกเกอร์ให้อีกเพียบเลยครับ แอปน้องใหม่นี้นะครับ BeeTalk ไม่ต้องห่วงเลยครับ แค่คุณเข้าไปเนี่ยมีเพื่อนให้ค้นหาอีกเต็มเลยครับ อันนี้ confirm นอกจากนี้นะฮะยังมีแอปพลิเคชันอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Skout Say Hi Badoo Who's Here WeChat นะฮะ ลองหามาลงกันดูครับ วาเลนไทน์นี้จะได้ไม่เหงาครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราพักเรื่อง love ๆกันสักครู่นะฮะ ช่วงหน้ามาอัปเดตกันต่อครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
วันนี้หนูนาพามาทดสอบฟิล์มกันกระแทกโฟกัสค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่รปภเอาเลยค่ะพี่เชฟ ผ่านค่ะ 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 ขั้นตอนโหดขนาดนี้เรามาดูผลการทดสอบกันค่ะ ว้าว ไม่เป็นรอยเลย ด้วย layer สี่ชั้น ป้องกันแรงกระแทกได้มากกว่า หมดกังวลเรื่องหน้าจอแตก ติดโฟกัส Anti-shock นะคะ ติดฟิล์มทุกครั้งถามหาโฟกัสนะคะ
เอช ที ซี One กับรางวัลสมาร์ทโฟนระดับโลก เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ พร้อมฟรี เน็ตไม่จำกัดนาน สอง ปี ที่ ดี แท็ และร้านค้าที่ร่วมรายการ
ชนะทุกการแข่งขันด้วยประสิทธิภาพที่รวมเป็นหนึ่ง ขอแนะนำ Lenovo Smartphone เค เก้าร้อย ด้วยขุมพลังจาก Intel Processor
The best of Sony for the best of you. ใหม่ Xperia แซด วัน สมาร์ทโฟนจาก Sony.
Gadget ที่ผมนำมารีวิวให้กับชาว Mobile Society ในวันนี้นะฮะคือนี่เลยครับ อุ๊ย ไม่ใช่ นี่เลยครับ Focus Anti-shock ฟิล์มกันกระแทกสำหรับสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตครับ ในยุคปัจจุบันนะครับอุปกรณ์สื่อสารที่เรามักจะใช้กันก็จะเป็นพวกสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นแท็บเล็ตที่จะเน้นหน้าจอใหญ่ๆครับจึงต้องระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษเลยนะครับต้องหา gadget มาป้องกันตัวเครื่องและก็หน้าจอครับเพราะว่าถ้าแตกไปเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มเลยนะฮะ ที่เราเห็นมีสำหรับป้องกันหน้าจอก็จะมีประมาณฟิล์มกันรอยที่ยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีแค่กันรอยขีดข่วนตามมาด้วยผิวมันผิวเรียบผิวกระจกผิวลายหรือพิเศษหน่อยนะฮะก็จะกันรอยนิ้วมือไม่จับความมันบนหน้าครับแต่ก็จะแค่ป้องกันไม่ให้เป็นรอยเท่านั้นครับพอรองรับการใช้งานไปสักพักที่ต้องทั้งจิ้มทั้งสไลด์หรือบางคนเนี่ยก็ใส่ไว้ในกระเป๋ากับของเยอะๆนะฮะกับพวงกุญแจไม่นานนะฮะทั้งฟิล์มทั้งหน้าจอก็เป็นรอยหรือไม่ก็แตกครับซึ่งเจ้าฟิล์มตัวนี้เลยครับจะช่วยป้องกันหน้าจอของแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนของเพื่อนๆนะครับด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของ Film focus ครับก่อนที่ผมจะมาโชว์นะครับว่า Film focus Anti-shock สามารถกันแรงกระแทกได้จริงหรือเปล่านะครับเรามาดูถึงคุณสมบัติของเจ้าฟิล์มตัวนี้กันก่อนครับคุณสมบัติที่มากับ Anti-shock ดูดซับและกระจายแรงกระแทกที่เกิดกับหน้าจอนะฮะช่วยป้องกันหน้าจอจากแรงกระแทกนะฮะที่ผ่านการทดสอบด้วยการทิ้งลูกบอลโพลีเอสเตอร์มาแล้วครับมีความทนทานป้องกันหน้าจอจากรอยขีดข่วนครับและยังคงความชัดของหน้าจอเอาไว้เพราะเนื้อฟิล์มเนี่ยเป็นแบบใสแถมลดการเกิดคราบรอยนิ้วมืออีกด้วยครับเทคโนโลยีที่ทำให้เจ้าแผ่นบางๆนี้แข็งแรงทนทานได้ขนาดนี้เนี่ยคือการที่โฟกัสนะฮะเสริมชั้นฟิล์มเข้าไปรวมกันทั้งหมด สี่ ชั้นครับโดยชั้นแรกหรือว่าชั้นบนสุดนะฮะคือส่วนของที่เอาไว้ลดรอยนิ้วมือครับถัดลงไปอีกหนึ่งชั้นนะฮะคือเนื้อฟิล์มที่กันรอยขีดข่วนครับชั้นที่สามเนี่ยคือฟิล์มดูดซับแรงกระแทกครับและชั้นสุดท้ายครับคือแผ่นฟิล์มซิลิโคนยึดเกาะหน้าจอครับซึ่งหน้าที่ของชั้นที่สามนั้นเนี่ยเป็นตัวรับแรงกดหรือแรงกระแทกครับแล้วทำหน้าที่กระจายออกไปรอบๆชั้นฟิล์มครับทำให้แรงกระแทกนั้นส่งไปถึงจอน้อยลงครับ ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับหน้าจอสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเราครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับป้องกันสี่ชั้นแต่ยังบางเฉียบ หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าผมพูดไปลอยๆโม้หรือเปล่าผมขอ confirm ครับว่าจริงครับเพราะฟิล์มกันกระแทก Focus Anti-shock นะฮะผ่านการทดสอบในแลบครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมาแล้ว
ระหว่างฟิล์มใสธรรมดาทั่วไป กับฟิล์มกันกระแทกโฟกัส ว้าว ไม่เป็นรอยเลย
เราได้เห็นการทดสอบในห้องแลบมาแล้วนะครับ ตอนนี้แหละฮะ ถึงเวลาของผมแล้วที่จะต้องทดสอบเอง เอาอะไรมาทดสอบดีนะ โอ้โห ตัวโหดของผม นี่นะฮะ เพื่อเป็นการพิสูจน์อีกครั้งครับ เดี๋ยวจะลอกฟิล์มให้ดูนะฮะ ว่าหน้าจอเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลยครับ โอ้โห หน้าจอใสเหมือนใหม่เลยครับ อันนี้ขอ confirm เลยนะฮะ ไม่มี รอยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เดี๋ยวสไลด์ให้ดู สุดยอดครับ อีกหนึ่ง trick เล็กๆน้อยๆที่ผมอยากฝากไว้ครับ เพื่อประสิทธิภาพนะฮะในการป้องกันการกระแทกครับของตัวเครื่องนะฮะแนะนำว่านอกจากใช้ฟิล์มกันกระแทกนะฮะ Focus Anti-shock แล้วเนี่ยอยากให้ใส่เคสด้านหลังด้วยครับ นอกจากจะป้องกันด้านหลังเนี่ยยังจะป้องกันมุมทั้งสี่ด้านอีกด้วยนะครับ อยากได้ของมีคุณภาพเลือกแค่ยี่ห้อไม่พอนะครับ ต้องเลือกแหล่งที่มีคุณภาพเช่นเดียวกันครับ จะได้เป็นของที่แท้นะฮะ ไม่เสียใจทีหลังครับ ลดกันสนั่นเมืองพัทยาในงาน Jaymart Mobile Show สองพันสิบสี่ ลุ้นรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน มือถือ Samsung Oppo Nokia LG Huawei Lenovo และ J Phone โปรโมชั่นค่าบริการรายเดือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนลดค่าเครื่อง สินค้าประมูลเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท มือถือเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบห้า บาท สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ยกขบวนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ cashback ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ชั้น หนึ่ง Central Festival พัทยาบีช ครั้งหน้านะครับผมมีอะไรมานำเสนอก็ต้องคอยติดตามกันดูครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ